สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านนะครับ เราก็ยังคงทำการซื้อขายทุกวันนะฮะ ท่านใดสนใจจะซื้อจะขายก็ติดต่อมาได้นะฮะ ส่วนรถยนต์คันนี้นะครับผม เป็นรถยนต์ Honda CRV นะครับ โฉมแรก หรือที่เขาเรียกกันว่า Gen หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสอง ครับ เป็นปีสุดท้ายของรุ่นเลยฮะ นะฮะ รถบ้านสวยๆนะครับ ผิวพรรณเดิมๆนะครับ รถไม่มีชนแน่นอนนะครับ นะฮะ สวยงามนะฮะ ดูดีมีเสน่ห์ สีน้ำเงินเข้ม Midnight Blue นะครับ สีนี้ค่อนข้างหายากเลยทีเดียวฮะ สวยนะครับ เงาเงาเลยนะครับผม รูปลักษณ์รูปทรงมีเสน่ห์นะครับ ดูยังไงก็ไม่เบื่อเป็นรถ เอส ยู วี ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ นะฮะ เครื่องนี่เดินนิ่งเลยนะครับ รับรองครับ ภายในสภาพสวยเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรนะครับ เบาะนี้หุ้มมาครับ เนื่องจากเบาะหนังแท้เนี่ย มันก็มีการแตกร้าวตามปกติของมันฮะ เจ้าของเดิมก็เลยใส่เบาะหุ้มมานะครับ นะเบาะหนังแท้ข้างหลังก็ยังสวยๆนะครับ มีรอยบ้างครับตามสภาพนะฮะ แต่ยังดูดีนะครับ เครื่องเสียงพร้อมเลยนะฮะ กล้องให้ไปด้วยเลยนะครับ มากับรถยังไงอย่างนั้นนะฮะ มาดูห้องท้ายกันนะฮะ ห้องท้ายกว้างขวางนะครับ เบาะนี่พับได้นะฮะ แบนราบขนข้าวขนของได้นะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบเรียบดีนะครับ รับประกันสภาพว่าไม่มีชนนะครับ รถเดิมๆครับผม สีสวยนะฮะ ห้องเครื่องสวยเลยนะครับ ฮะ ท่านใดสนใจรถยนต์ เอส ยู วี นะฮะ ขับเคลื่อนสี่ล้อสมรรถนะสูงนะฮะ ขับขี่ดีเลยนะครับ ในราคาเพียงแสนต้นๆนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ